องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะคะ จัดกิจกรรมส่งเสริมประเพณีเพื่อกระตุ้นให้สังคมได้ตระหนักคุณค่าความสำคัญของผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้บริหารและทำกิจกรรมนันทนาการร่วมกันด้วยค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายพงศักดิ์หลิวทวีศรีประกาย ประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายธนพลกิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายสุรพงษ์สุวรรณหิตาธร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายทรงยศเสือสกุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เขตอำเภอเมืองจันทบุรี ซึ่งเป็นสมาชิกอาวุโส ร่วมกิจกรรมพร้อมกับอวยพรแก่ผู้ร่วมงาน สำหรับการจัดโครงการในวันนี้เนื่องด้วยปัจจุบันประเทศไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุ และจำนวนของผู้สูงอายุมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ได้จัดโครงการส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้น เพื่อที่จะให้ผู้บริหารและผู้สูงอายุมีโอกาสได้พบปะสังสรรค์ทำกิจกรรมร่วมกัน และเพื่อให้เห็นคุณค่าของการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี มีคุณค่าที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจขององค์กร โดยภายในงานจัดให้มีพิธีรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุ โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นและสนุกสนาน และหลังจากสิ้นสุดพิธีแล้ว ได้จัดให้มีการรับประทานอาหารร่วมกันอีกด้วยค่ะ